สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัด เอ้ย ขออภัยค่ะ หวยลาวเล่น เอ้ย ขออภัยค่ะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า นะคะ แต่ก่อนอื่นเลย แอดขอสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ ให้ก่อนนะคะ ก็มีแตกบ้าง หลุดบ้างนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็น โอ้ วันนี้หก หกมากับศูนย์เนาะค่ะ หกกับศูนย์ก็มาบ่อยมาเยอะเด้ วันนี้นะคะ ก็หมุนเวียนสลับกันไปค่ะ ถ้าตัววิ่งรูดที่แอดให้แล้วไม่เข้าช่วงนั้นก็มาเอาในตารางไปวิ่งไปรูดกันได้ค่ะ สามารถหยิบจับไปได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันหวยเล่นทั้งวันนะคะ หวยเล่นทั้งวันของวันที่ ยี่สิบสี่ แอดขอสรุปให้ก่อนนะคะ คร่าวๆก็เข้าทั้งหมดนะคะ ก็ สิบสี่ ตารางค่ะ สิบสี่ กระดานนะคะ อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ หวยเป็นร้อยก็เข้าแค่นี้ละค่ะ สามตัวนะคะ แตกห้ากระดานนะคะ ก็ไปแตกน้อยกิจเนาะ ในตารางนี้ไปแตกน้อยกิจ จากแตกอะไรบ้างล่ะค่ะ ก็แตกนะคะ ที่รู้ๆก็คือนอยปกนะคะ นอยปก อันนี้ก็เป็น อะไรนะ นี่เคหรือเปล่านะ แอดคับคายคับคานี่แหละค่ะ ลืมไม่ได้เขียนไว้นะคะ ว่าแตกหวยไหนบ้าง ก็ใครจะเล่นก็พิจารณากันดูค่ะ ดาวปกของเราหมานนะคะ ได้ทั้งเก้าได้ทั้งเบิ้ลเลยนะคะ ดาวปกผ่าน สามห้านะคะ ดาววีเด้งเด้า โอ้ ดาววีเมื่อคืนแตกสนั่นผันพืชเลยค่ะ เมื่อคืนดาววีดาวปกนะคะ ใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังกันไปนะคะ สะใจแต่ดาวปกนี่แหละ เก้ามาก็มาทั้งอาทิตย์จริงๆค่ะ เก้าก็ไม่ผิดตามคาดนะคะ เก้ามาแล้วก็เบิ้ลนะคะ หวยทำเงินเรายังไปได้ดีเนาะ หวยทำเงินเรายังไปได้ดี สองสองสองสามสองสี่สามสามสามสี่นะคะ พอมีทุนก็ติดไว้หน่อยเด้อ ออกดีดีทุกคน ออกดีจัง อันนี้ก็แตก แตกหวยพี่หลวงนะคะ นี่หวยพี่หลวงที่หวยฝันนั่นแหละ นี่เนาะ โอ้ย คักคักคักทุกคน ใครหมาน ใครมีดวงร่วมกันเนาะ ใครมีดวงร่วมกันก็คงจะเฮงจะปังกันไปละค่ะ แอดก็ให้หลายตัวนะคะ แอดชอบหลายตัวนะคะ ใครจับถูกทางก็ไปเนาะ เพราะว่าแอดให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ลองเอาไปดัดแปลงเอาไปเล่นกันดูค่ะ มาดูเล่นทั้งวันของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า ก็ขออวยพรใน เอฟ ซี หิงหิงมันมันกันปังปังกันเนาะ คงจะเป็นวันหยุดกันแล้วนะคะ คงจะเป็นวันหยุดกันแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ บางคนก็อาจจะมีโบนงโบนัส โอ้ดีใจด้วยทุกคน เอากลับบ้านกันเนาะ อย่าเอามาเล่นหวยเลยค่ะ ไม่ต้องเอามาต่อทุนหรอกค่ะทุกคน เอาไปใช้ปีใหม่เถอะค่ะ ปีใหม่เราก็หยุดกันบ้างเนาะ แอดก็อาจจะมีวันหยุดนะคะ หรืออาจจะลงให้แอดก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าปีใหม่ก็มีแขกมาบ้านเยอะค่ะ ปีใหม่นี่มีญาติญาติมาบ้านเยอะเลยค่ะ ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงอัดคลิปให้ไปละค่ะ เพราะว่า แต่อาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะคะ เพราะว่า ปีใหม่เนาะ เราก็งดกันบ้าง <laughs> เผื่อมานเผื่อเฮงกันเนาะปีใหม่ ปีใหม่แอดฉลองเด้ เมาหัวลาน้ำ สิได้เห็นหวยเห็นมูเจ้าบ่ล่ะ เหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเมาเท่านั้นแหละค่ะ เอ้า เมาเมาอาจจะทำหวยแม่นกว่าเดิมก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะ เล่นทั้งวันนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า นะคะ ว้าย Merry Christmas Happy New Year อ้าว ผิดอันแล้วค่ะ วัน วันอะไรนะ วันคิดมากค่ะ วันคิดมาก มาดูกันนะคะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่ สามสี่ นะคะ จับคู่ สามห้า สามหนึ่ง หนึ่งสี่ แอดเขียนผิดนะเนี่ย เขียนผิดล็อกผิดล่อง สามสี่ สามสาม นะคะ สี่หนึ่ง สี่ ห้า สี่สี่ นะคะ ดาวีแอดให้ไปที่ ห้าเจ็ด เบิ้ลนะคะ ห้าเจ็ด เบิ้ล ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ใครไม่ชอบก็ลองเอา สามสี่ ก็ได้ หรือหาจับเอาตัวเจาะก็ได้นะคะ มาดูในตารางกันนะคะ เก้าหกสองสามสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าหกสองสามสี่ศูนย์หนึ่ง จับคู่แปรชุดนะคะ อันนี้แอดเขียนผิด เขียนผิดดีดีเด้อทุกคนอย่าด่าแอดเด้อ จักเป็นโรคอะไร ไม่เขียนก็ไม่ไอ้นี่หรอกค่ะ ถ้าได้เขียนนี่ผิดเลยค่ะ มีนะคะ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สอง นะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ เก้าสี่สอง หกสี่สอง เก้าสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองศูนย์ เก้าสองสอง หกสองสอง เก้าสองศูนย์ หกสองศูนย์ ค่ะ แอดก็ให้ไปตามนี้นะคะ อันนี้ก็คือจับนอกกรอบ ใครที่ชอบเลขแอดก็ไปเอาของวันที่ ยี่สิบสี่ มาเล่นก็ได้ค่ะ อันนั้นเป็นเลขที่แอดเล่นประจำไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเลยนะคะ ถ้ารอบไหนที่ไม่ ไม่เล่นก็คือไม่เล่น แต่ถ้ารอบไหนที่ลงก็คือต้องติดเลขตัวเองไว้ค่ะ ติดเลขตัวเองไว้จะมากจะน้อยก็แล้วแต่กำลังค่ะ แอดชอบเล่นสามตัวมากกว่าจะไปทุ่มสองตัวนะคะ เพราะว่าสามตัวก็มา มาบ่อยอยู่ค่ะ พอได้ค่าปะทุงปะทูกันเนาะ สามตัว แอดไม่ค่อยชอบเล่นสองตัวค่ะ เพราะว่ารูดมันเยอะค่ะ รูดเป็นสิบยี่สิบตัว แอดเอามาทุ่มสามตัวดีกว่านะคะ ถูกก็ได้เยอะ ไม่ถูกก็เงิบค่ะ สองตัวจะเล่นตัวเป็นตัวเจาะมากกว่านะคะ ถ้าไอ้นี่ถ้าถ้าตัวที่ให้วิ่งรูดแอดจะวิ่งเอาค่ะ วันนี้ฮานอยก็ตายนะคะ ตายตายวิ่งไปสามหวยเลยค่ะ ทั้งกิจทั้งปกทั้ง วี ไอ พี นะคะ หมายถึงตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งที่แอดให้ไปนะคะ ก็จับผิดจุดค่ะ จับผิดจุด เอาขึ้นผิดก็ชีวิตเปลี่ยนค่ะ โอ้เนาะ มาบ่อยเนาะ สามสี่ช่วงนี้ทุกคน ปีใหม่อาจจะได้โชคกันนะคะ วัน วันอะไรนะ เอาไม่แน่ได้เด่นสามมาได้หวยเม็ดเดียวเนาะ สามสี่สามสามมานี่โอ้ย มาดูใจแอดโลดค่ะ แอดคงถูกเยอะนะคะ ไปได้ล็อตสามสี่มาเพียบเลยค่ะนี่ หนักแต่เลขตัวเองค่ะ หวยไทยก็หนักแต่เลขตัวเองค่ะ เลขตัวเองก็มาเข้าเลขสูตรพอดีนะคะ แค่เลขตัวเองก็เยอะแล้วค่ะ ทุกคนก็พิจารณากันดูเด้อ ใครชอบหวยแบบไหนขอให้มีเงินใช้ปีใหม่กันนะคะ โบนงโบนัสออกก็เอาไปเที่ยวให้สนุกเด้อ ไม่ต้องเอามาเล่นหวยนะคะทุกคน มาจากน้ำพักน้ำแรงเราเนาะ ไม่มีใครรวยเพราะหวยแล้วค่ะ ก็เล่นพอเป็นกระแสนะคะ นอกจากคนจับทางถูกค่ะ คนจับทางถูกก็พอได้ค่าปลาทูกันไป ได้แล้วก็หยุดนะคะ ทุกคนได้แล้วก็หยุดเด้อ หวยมีเข้ามีหลุด บอกตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ได้บอกคนอื่นหรอก แอดก็มีวันได้วันเสียวันเจ็บหนักเหมือนกันค่ะ คนชอบเล่นเนาะ ฆ่าให้ตายก็เล่นเหมือนเดิมแหละ คนมันรัก เอาไปพิจารณากันดูค่ะ นี่แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใครชอบวิ่งก็ไปวิ่ง ใครชอบรูดก็ชอบไปรูดนะคะ ใครชอบตัวเจาะก็ไปตัวเจาะนะคะ สามตัวแอดก็ให้ตามนี้ละค่ะ หรือจะไปเอาของวันที่ยี่สิบสี่มาเล่นก็ได้นะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังกันเด้อ ปีใหม่ขอให้มีเงินใช้ให้ได้แตกสามตัวกันทุกวี่ทุกวันเนาะ โอ้ฮานอยสามตัวปังมากค่ะ รอบ วี ไอ พี เนาะ แอดก็ให้กิจ วี ไอ พี เนาะ เสียดายจับแปดห้าสามไม่ได้ค่ะ มันไปออกตารางเล่นทั้งวันนี่แหละค่ะ ตารางเล่นทั้งวันเนาะ แอดจับแปดแปดสี่แปดแปดสอง โอ้เลขมาในตารางเลขมาเบิ้ลเพียบเลยค่ะ แอดก็เดาไว้แล้วว่าเบิ้ลมา ช่วงนี้เบิ้ลชอบมารอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ทุกคนเล่นไปด้วยก็สังเกตไปด้วยเด้อถ้าในตารางแอดมีเบิ้ลพยายามติดเบิ้ลไว้ค่ะฮานอยถ้าถ้าในตารางแอดมีเบิ้ลฮานอยต้องมาเบิ้ลค่ะ เออแต่บางวันก็ไม่มาเหมือนกันนะ สูตรนี้ก็สามารถใช้เล่นฮานอยได้นะคะปังนะสูตรนี้แตกสามตัวบ่อยเหมือนกันค่ะ สามตัวมาหาเอากับแอดนี่แหละทุกคนสามตัวแตกบ่อยๆแต่เลขก็เยอะค่ะเลขก็เยอะก็มีดวงร่วมกันก็ลองเลือกดูค่ะเยอะจริงๆเลยค่ะเต็มหน้ากระดาษอยู่ ใครชอบตัวไหนก็พิจารณากันดูเด้อ พรุ่งนี้จ้าหวยจะสูงจะต่ำเนาะ วันหยุดด้วยนะคะเป็นหวยวันวันหยุดก็ระวังศูนย์ไว้ค่ะ ศูนย์นะคะ หวยวันหยุดชอบมีศูนย์ชอบมีเบิ้ลค่ะหวยวันหยุดนะคะเป็นเลขที่น่ากลัวนะคะเป็นวันที่แอดไม่ค่อยทุ่มค่ะหวยวันหยุดแอดเล่นพอเป็นพิธีเนาะเล่นพอได้ลุ้นกับทุกท่านค่ะพอได้ค่าปลาทูนะคะ เล่นอย่างมีสติเด้อแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้โชคดีปีใหม่ค่ะขอให้โชคดีวันคิดมากนะวันคิดมากสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า